ำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด
พี่ครับ
ผื่นจะหายไป
พี่ทำดีๆครับ
กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว
นัชชา เต้นลูก
ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบก
จับนะคะ
โบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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 
เข้าปั้นลูก
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลง เตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 
ก้มตัวลูก